สวัสดีครับผมในนามบริษัท พีวัน Car Audio นะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะฮะซื้อจานดาวเทียมติดรถยนต์ไปแล้ว แล้วก็โทรมาสอบถามฮะว่า เอาต่อกับกล่อง True แล้วเนี่ยดูไม่ได้ต่อกล่องกับกล่องอื่นแล้วดูได้เลย จริงๆแล้วเราต่อกับกล่องไหนก็ดูได้นะครับ แต่ว่ากล่องของ True ยู บี ซี เนี่ย True Light เนี่ย ก็มีเทคนิคอยู่นิดนึงก็คือว่าการเมื่อต่อเมื่อต่อเสร็จแล้วเนี่ย ต้องทำการเปิดสัญญาณหรือว่าย้ำสัญญาณนะฮะ การเปิดสัญญาณหรือย้ำสัญญาณเนี่ยก็ทำได้อยู่สองแบบ แบบแรกก็คือโทรเข้าศูนย์ แบบที่สองก็คือ เข้าย้ำสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ วันนี้ผมก็จะสอนเกี่ยวกับการย้ำสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ ซึ่งเป็นเป็นแบบที่ทุกคนอ่ะสามารถทำได้นะฮะ ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนถ้ามี อินเทอร์เน็ตก็ทำได้นะครับ สำคัญก็คือท่านต้องมีการ์ดตัวนี้นะฮะ การ์ดตัวนี้เนี่ยในแถบข้างล่างจะเป็นบาร์เป็นบาร์โค้ดฮะ และมี serial number อยู่ข้างบนนะฮะ serial number ตัวนี้แหละครับสำคัญเวลาเราต่อเสร็จแล้วเนี่ย ก็ จะต้องใช้ซีรีส์ตัวนี้เป็นตัว ย้ำสัญญาณหรือเปิดสัญญาณมาให้นะฮะ นะครับ การเปิดสัญญาณหรือย้ำสัญญาณในทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเดี๋ยวผมสอนให้นะฮะ นะครับ นะครับให้ท่านเข้าไปที่ Google ก่อนนะฮะ Google อ่า G อ่า Google นะครับ เดี๋ยว G Google นะครับให้ท่านพิมพ์คำว่าย้ำสัญญาณ ย้ำสัญญาณ True เห็นไหมฮะให้ท่านเข้าไปย้ำสัญญาณ True นะครับแล้วก็มันจะมีคำค้นหาขึ้นมานะฮะ True Vision ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับการรับสัญญาณจานดาวเทียมระบบจานดาวเทียมนะครับ เข้าไปนะฮะเห็นไหมฮะก็เข้าไปที่บริการออนไลน์นะฮะ บริการออนไลน์ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมา อ่าเห็นไหมฮะ ก็จะมีบริการส่งสัญญาณซ้ำ ข้อเสนอพิเศษติดต่อเราให้ท่านกดที่บริการส่งสัญญาณซ้ำนะครับอ่าเห็นไหมครับก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะฮะหน้าต่างตรงนี้ก็จะคือให้กรอก หมายเลขคีย์การ์ดเข้าไปนะฮะก็คือดูจากตรงนี้ หมายเลขคีย์การ์ด นะฮะ อ่าหรือว่าดูจากรูปตัวอย่างก็ได้นะครับ การกรอกหมายเลขคีย์การ์ดไปเนี่ย แนะนำให้ท่านเนี่ยเอาการ์ดเนี่ยไปเสียบไว้ที่เครื่องนะฮะก่อนที่ท่านเสียบไว้ที่เครื่องให้จดหมายเลขคีย์การ์ดไว้นะฮะ เมื่อท่านจดหมายเลขคีย์การ์ดแล้วให้เสียบเข้าไปกับไอตัวคีย์การ์ดให้เสียบเข้ากับกล่องนะฮะแล้วก็เปิดเครื่องไว้นะฮะ ให้กดไว้ที่หมายเลขหนึ่งนะฮะช่องหนึ่งนะฮะ เครื่องต้อง standby ไว้ที่ช่องหนึ่งเมื่อเมื่อท่านพร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ยให้กดหมายเลขคีย์การ์ดเข้าไปนะฮะ กดอะไรฮะหมายเลขคีย์การ์ดตามคีย์การ์ดของท่านนะฮะแล้วก็ให้ท่านกดถัดไป แล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาว่าให้ท่านยืนยันว่าบริการส่งสัญญาณซ้ำให้ท่านกดเข้าไปนะฮะปุ๊บภายในห้านาทีเนี่ยสัญญาณจะมาหาท่านทันทีเลยนะฮะถ้าท่านตอบถูกเรียบร้อย นะฮะ โอเคครับขอบคุณครับครับ